สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีข่าวความเคลื่อนไหวนะคะของลีกตุรกีมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือทีม Sariyer นั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าทีม Sariyer ในลีกตุรกีเนี่ยนะคะ มีน้องเพียวอัชราพรคงยศ แล้วก็น้องบิ๋มบุ๋มบิ๋มชัชชุออนของเรานะคะ ไปร่วมเล่นให้กับทีมนี้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่แข่งขันเลกแรกเสร็จแล้วนะคะ ทีม Sariyer ของเรานะคะก็อยู่ในอันดับที่ สิบ ค่ะ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของทีม Sariyer นะคะก็ถือได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่มีแผ่วปลายบ้างนะคะในช่วงแมตช์หลังๆที่ทำการแข่งขันนี้นะคะ สามารถเก็บชัยชนะได้น้อยมากเลยนะคะ และอีกไม่นานนะคะ ทีม Sariyer ก็จะต้องเริ่มแข่งขันในเลกที่สองนี้แล้วนะคะ ซึ่งในเลกที่สองนี้นะคะ ทีม Sariyer ก็ได้ซื้อตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนเข้ามาเสริมทัพค่ะ นั่นก็คือบูสลาคันซูเคลิคลีนั่นเองนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักวอลเลย์บอลชาวตุรกีนะคะ อายุยังไม่มากค่ะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นลีกในตุรกีของเธอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เธอเนี่ยเล่นให้กับทีมดังอย่างวิสตามาแล้วด้วยนะคะ โดยตำแหน่งที่เธอเล่นเนี่ยนะคะจะเป็นตำแหน่ง เอ็ม บี ค่ะ หรือว่า Middle Blocker นั่นเองนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่แฟนๆ Sariyer หลายๆคนนะคะ ก็โหยหากันทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าแฟนๆนะคะอยากให้มีตัวบอลเร็วนะคะ มาช่วยแบ่งเบาภาระตัวหัวเสานะคะ อย่างน้องเพียว หรือว่าน้องบิ่มของเรานั่นเองนะคะ ทีม Sariyer เนี่ยจะได้ทำแต้มได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสชนะทีมต่างๆได้มากขึ้นด้วยค่ะ โดยในนัดแรกของเลกสองนี้นะคะ ทีม Sariyer จะพบกับทีมคาเซโบรูค่ะ โดยจะแข่งกันวันที่ เก้า มกรานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือว่าปีหน้านั่นเองค่ะ เวลาในการแข่งขันนะคะ ก็จะเป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกา ยังไงแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเริ่มการแข่งขันเมื่อไหร่ก็สามารถติดตามรับชมลิงก์การถ่ายทอดสดได้ทางช่องของ Chanisnan Channel นะคะ รายการ Volley Crazy ของ Chanisnan Channel เนี่ยไม่พลาดที่จะเอาลิงก์ถ่ายทอดสดมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติของผู้เล่นตัวใหม่ของทีม Sariyer กันบ้างนะคะ อย่างบุสลาคันซูคริคลีนะคะ ซึ่งเธอนะคะเป็นผู้เล่นชาวตุรกีนะคะ แล้วก็เธอเนี่ยมีส่วนสูงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะคะ จุดตบของเธอนะคะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนจุดบล็อกของเธอนะคะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าเธอเนี่ยเคยผ่านการเล่นลีกมาแล้วนะคะ หลายสโมสรด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเธอเนี่ยเคยเล่นให้กับ เอส ซี Basi Vista ด้วยนะคะ เป็นทีมระดับหัวตารางในลีกตุรกีเลยนะคะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมีบอสโควิดอยู่ด้วยนะคะ ก็หวังว่านะคะเธอเข้ามาในทีม Sariyer ครั้งนี้เนี่ยเธอจะสามารถช่วยทีม Sariyer นะคะ ให้ทำอันดับได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของน้องเพียวส์นะคะ แล้วก็น้องบิ๋มนะคะ ในการทำแต้มให้กับทีม Sariyer ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำค่ะ ยังไงแล้วนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยเธอด้วยนะคะ ให้เธอเนี่ยพาทีม Sariyer ของน้องเพียว แล้วก็น้องบิ๋มเนี่ยมีอันดับที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ และนี่นะคะก็คือข่าวความเคลื่อนไหวนะคะของทีม Sariyer นะคะ แล้วก็น้องเพียว แล้วก็น้องบิ๋มนะคะ ในลีกตุรกีนะคะ ที่ทางรายการ Volley Crazy ได้นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ